สวัสดีครับ
สวัสดี
อะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะคะ
หนุ่มมาแล้ว
ฮะ
ขออนุญาตขออนุญาตนะขออนุญาต
ล้ำหน้าตลอดล้ำหน้าตลอด
อะไรหนุ่มอะไร
นี่หนุ่มเลยใช่ไหมครับหนุ่มๆเลย
หนุ่มแล้วค่ะ
ครับแนะนำให้
แนะนำก่อน
แนะนำให้รู้จักน้องๆ Rabbit Girl นะครับที่ของบางกอกกล๊าส
เราเดี๋ยวก่อนต้องบอกว่าเราเจอกันเมื่อ
สัปดาห์ที่แล้วครับผมอันนี้น้องจุ๋มจิ๋งนะครับ
สวัสดีค่ะ
จุ๋มจิ๋ง
จริง
อันนี้น้องหนูนา
หนูนา
ส่วนนี้น้องส้มครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
อันนี้น้องปอครับผม
สวัสดีค่ะ
และนี่น้องเพอร์ลี่ครับผม
โอ้
สวัสดีค่ะ
อันนั้นน้องบีครับผม
สวัสดีค่ะ
และคนนี้นะครับ
อันนี้น้องพ่อครับผม
เนี่ยแล้วหักหน้าตลอดเลยเนี่ย
ถามหน่อยว่าเขาคัดเลือกกันยังไงบ้าง
ก็คือว่าในในในส่วนของแต่ละปีอะค่ะ ก็คือจะมีการสิ้นสิ้นปีก็จะมีการรับสมัครใช่ก็คือจะมีรุ่นใหม่ๆผลัดเวียนกันมาเรื่อย
ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งแต่ละคนเขาคัดมาในความสูงเนี่ยมันไล่เลี่ยกันหมดเลยนะ
พอดีพอดีกัน
เออ
แล้วความแล้วความสวยล่ะคะ
ความสวยเห็นแล้วว่าเข็ดฟัน
คนนะคะไม่ใช่มะม่วง
อันนี้ไปเอาพริกเกลือไปเอาพริกเกลือมาสิ
อันนี้เข็ดฟันเหรอครับ
แต่ไม่ต้องพลิกนะคะเพราะหนูแซ่บอยู่แล้ว
นี่ไงนี่ไง